สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ท่าน สวัสดีสมาชิกทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่น้องจากสปป.ลาวกันด้วยครับ ก็ ในช่วง 2-3 วันนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างที่จะเบาบาง และไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ก็มีคู่ที่น่าสนใจ และเบนจะหยิบมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยฟุตบอล1ตัวเน้นวันนี้ในหน้าช่องที่เบนซ์เทพบอลจะหยิบยกและมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ให้กับพี่ๆ FC ทุกท่านในหน้าช่องแบบนี้ ก่อนอื่นเลยสำหรับเมื่อวานนี้ใครที่ติดตามแนวทางเบนซ์ไปในหน้าช่องเสียดายตัวเดียวเลยคือวิตอเรียกิมาไลนะครับไม่มาตามนัดแต่ไม่ว่าจะสายการบินแอร์เอเชียฟิออเรนติน่าและก็อินเตอร์มิลานก็ยังไม่ทำให้เราผิดหวังบวกลบคูณหารกันแล้วก็ยังเห็นผลกำไรยังประสบความสำเร็จและผลประกอบการยังเดินทางไปในทิศทางที่บวกเหมือนเช่นเคยยังไม่หมดแค่นั้นครับหน้าช่องที่เบนวางไว้ให้ยังหวานชื่นและลื่นลมกันขนาดนี้อยู่ในหมู่บ้านครับเมื่อวานนี้เสียดายสุดๆเลยนะครับตัวขนมหวานทานง่ายมาตามนัดอย่างสายการบินแอร์เอเชียมองบนอิสตันบูลบูคาเยียและก็ชุดอัลบั้ม3ชุดเน้นๆครับพลาดชุดละตัวเท่านั้นชุดอัลบั้ม3แรกพลาดวิตอเรียกิมาไลชุดอัลบั้ม3ที่2พลาดลองเบนฟิก้าและชุดอัลบั้มที่3สายการบินแอร์เอเชียพลาดบนเบอร์มิงแฮมถ้าหยิบถูกอันนะหยิบถูกคู่นะจะเต็มคำเต็มอิ่มมากกว่านี้แต่ยังไม่เป็นไรครับเพราะย่ายังบวกลบคูณหารตัวเน้นตัวการันตีก็มาให้เรายิ้มหวานและสดชื่นกันเหมือนเดิมแยกเน้นแยกเต็งก็ทำให้เห็นผลกำไรอินเตอร์สูงฟิออสูงอิสตันบูลบูคาเยียและตัวอื่นอาแจกยองอาแจกงี้มาตามนัดครับพี่ๆ FC ทุกท่านถึงโปรแกรมฟุตบอลช่วงนี้อาจจะน้อยนิดแต่แนวทางในหมู่บ้านบอกได้คำเดียวครับว่ายังสดชื่นหวานชื่นและลื่นลมกันเหมือนเช่นเคยครับง่ายนิดเดียวครับพี่ๆ FC ทุกท่านท่านใดที่ยังไม่เปิดอกเปิดใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวกับเบนเทพบอลรีบเลยครับรีบเท่านั้นครับเพราะช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วใครยังไม่มีที่อยู่ดีๆยังไม่มีมาหาครับมันนี่เอาไปเที่ยวปีใหม่เอาไปสนุกเอาไปสนานกับเพื่อนๆกับฝูงๆกับครอบครัวกันเลยทีเดียวครับก็ง่ายๆนะครับปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่ครับเสียสละเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายและพี่ๆ FC ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จไม่รอช้าครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเบาบางและไม่น่าสนใจเท่าไหร่แต่มีหนึ่งคู่ที่สวยมากๆและสวยจะจัดที่เบนเทพบอลจะมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ให้พี่ๆ FC ทุกท่านรับชมในคลิปนี้มีคำตอบครับขอโฟกัสไปที่1คู่เน้นเมนูเด็ดเมนูดังระดับภัตตาคารครับเป็นหนึ่งตัวที่สวยมากๆและสวยจัดๆขอโฟกัสไปที่ ลีกอียิปต์พรีเมียร์ลีกตัวเดียวเท่านั้นครับวันนี้อย่างทางเจ้าบ้านเอลจาริสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงชามาแลกไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์รองจ่าฝูงอย่างชามาแลกได้เลยครับวันนี้ชามาแลกจะบุกมาเบียดชนะเอลจาอิสได้อย่างแน่ๆและไม่ใช่ปัญหาโดยภาพรวมแล้วสำหรับคู่นี้ถ้าเรามองจาก Head to Head ที่เจอกันเป็นบอลที่คู่ขี้สูสีเพราะว่าถ้ามาเปรียบเทียบถึง Head to Head ที่เจอกันเป็นบอลที่ผัดกันแพ้บอลที่ผัดกันชนะหรือไม่ก็ออกเสมอนัดล่าสุดในบ้านชามาเล็กในการเล่นบอลถ้วยเสมอกันมา1-1แต่หนึ่งอย่างที่วันนี้องค์ประกอบภาพรวมและโมเมนตัมที่ทำไมเบนซ์ให้เลือกเชียร์ชามาเล็กคือผลงานและฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านอย่างเอลจาอิสผลงานโดยภาพรวมยิ่งการเล่นในบ้านนะครับ10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเอลจาริสไม่ชนะใครมาเลยไม่ว่าจะในบอลถ้วยหรือบอลลีกก็ตามทีโดยภาพรวมตารางคะแนนณเวลานี้เป็นทางชามาแลกที่ดูดีกว่าผลงานและฟอร์มการเล่นของชามาแลกก็โดดเด่นและดุดันกว่าเพราะว่ารวมทุกรายการของชามาแลก5 เกมหลังสุดสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยศักยภาพทีมศักยภาพตัวผู้เล่นบวกกับโมเมนตัมองค์ประกอบภาพรวมวันนี้เชียร์ชามาแลกเน้นเน้นหนักหนักเทหน้าตักเป็นตัวที่น่าเชียร์หน้าช่องวันนี้ครับสวยจะจัดและสวยมากๆเลยครับนี่คือหนึ่งตัวเน้นหน้าช่องครับบอลวันนี้อาจจะน้อยหยิบยกมาพูดคุยกันแค่คู่เดียวเท่านั้นแนวทางตัวอื่นๆเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องอย่างชามาแลกเปิดใจและก็ตามเข้ามามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันมาอยู่ในครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผมวันนี้เหมือนเช่นเคยครับวันนี้กับพรุ่งนี้โปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดหนักจัดเต็มใน Boxing Day พรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันพฤหัสที่ 26 แบบจุกๆแบบเน้นๆกันเลยทีเดียวครับวันนี้ก็ขอให้พี่ FC ทุกท่านดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกยังย้ำคำเหมือนเช่นเคยครับว่าถึงบอลจะน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เหมือนเช่นเคยวันนี้ก็จะพาพี่ๆ FC สมาชิกในหมู่บ้านใครที่ยังไม่เปิดใจรีบตามเข้ามากันได้เลยครับประสบความสำเร็จไปด้วยกันผลประกอบการเดินทางไปในทิศทางที่บวกด้วยกันขอให้พี่ FC ท่านดูบอลให้มีความสุขมีผู้นำดีมีชัยไปกว่าครึ่งโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว